จาเมตังจาเมทัสเสวะอนุภาเวนะอนโตเทวสุขิสัตตาลิกิตาจิติธัมมจังดานันังมาจานังอารมปาเนสเมสนังสุตตะสะอายุภวัตติอา
ครับ สวัสดีครับท่านครับ ตอนนี้ผมพาท่านมาที่อำเภอเชียงคำนะครับ ดินแดนแห่งไทยลื้อนะฮะวันนี้ที่ครอบครัวของลุงเทพป้าพรสมฤทธิ์นะครับที่บ้านท่านซอบแวนหมู่ที่สองตำบลยวนอำเภอเชียงคำนะครับมีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม นั่นก็คือวัฒนธรรมสืบชะตาครับ ซึ่ง วัฒนธรรมนี่มีความสำคัญจะไดนะครับเอาไปฟังป่อปอเงินสมฤทธิ์เล่าให้ฟังครับ
การทำบุญสืบชะตานี่เป็นที่อัน เจ้าของบ้านจะได้มีอายุมั่นยืนยาวสุขภละอยู่สุขสบาย พ้นเคราะห์พ้นน้ำบ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บใน บ้านแล้วก็ตัวเองก็ครอบครัวถึงครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขสุผู้สุคนสืบต่อไป เป็นประเพณีของไทยลื้อ สืบต่อกันมาจน จากตั้งแต่พันบรรพบุรุษ จนถึงลูกหลานได้สืบต่อกันมาจนถึงวันนี้นะครับ
และอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสลีใจยะมังคละคาถาอันประเสริฐดูล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมี พระตามูลาสถาปอทิพย์และแม่อัมพรสมฤทธิ์เป็นเก้าพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลานตาเต้าวงศาคณาญาติทุกคนทุกคนก็ได้พากันกระทำมังคละสืบชะตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวและแก่หอแก่เฮือนก็ว่าสันนี้แต่ดิลีบัดนี้ก็บาลิปุณังเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เต่าแต่นั่นก็ได้หามายังโอตนะวิคาหารจตุปัจจัยไตยตานดอกไม้ลำเทียนนำมาถวายเป็นทานเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาว่าสันนี้แต่ดีลีตามกรรมกรรมปรารถนาก็เพื่อจัดว่าจะได้อุทิศบุญกุศลทั้งหลายอาเรานี่ไปหายังเหล่าญาติกาอันใดจุติตายไปสู่ปรโลกไปหน้าอันมีนามก่อนว่าพ่อไม่แสนแม่แก้วสมฤทธิ์แม่อุ้ยจันเพ็งสมฤทธิ์พ่อหลองบุญหลอดนายบุญส่งสิทธิวงศ์พ่อน้อยสิงห์แม่ทิพย์สิทธิวงศ์แม่บัวเลียวนายอาดิเลกสมฤทธิ์นางน้อยสมฤทธิ์ว่าสันนี้แต่ดีหลีหากไม่ว่าจิตวิญญาณของเปิ้นเขาเหล่านั้นที่ได้เอ่ยนามมาแล้วนี่ได้อยู่ที่ใกล้ที่ไกลก็ดีได้สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าก็ดีก็จงได้พากันมา ปัตตาอนุโมทนาทานฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้กินได้บริโภคได้อนุโมทนาทานว่าสนั้นจุงจักมีหลอนว่าบุญสมภารของคนเขาเหล่านั้นอันจุติตายไปนั่นนาบ่ได้ <coughs> ได้ไปตกทุกข์ลำบากห้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอยู่ในสถานที่ใดก็ดีดังอันก็ขอกุศลบุญถวายสีมวลฝูงนี้จงได้ไปองค์ปกยกใจให้ออกจากที่ให้ที่ผานให้ได้ไปสถิตสถานในที่ <coughs> ที่ดีในที่คากาละวันนี้ยามนี้บนละวายสีมนต์ฝูงนี้นาแม่ว่ายังบ่สามารถไปจุจอรอดถึงยังตนตัวของเพิ่นเขาเหล่านั้นได้ก็ดีก็ขอได้อัญเชิญยังเทวบุตรเทวดาตนมเหสีขาผู้มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้าจงได้มาจักนำเอาโอตนะภิกขาหารของตานมนต์หมู่นี้ไปจุไปหลอดยังตนตัวของพ่อไม่แสนแม่แก้วสมฤทธิ์แม่อุ้ยจันเพ็งสมฤทธิ์พ่อหลองบุญหลอดนายบุญทรงสิทธิวงศ์พ่อนายสิงห์และแม่ทิพย์สิทธิวงศ์แม่โบเลียวสมฤทธิ์นายอาดิเลกนางน้อยสมฤทธิ์เฮือนได้หับได้หูได้อานุโมทนาทานเฮือนได้กินได้บริโภคมาตกไปเมื่อเจ้าก็เฮือนได้เป็นข้าวนั่งข้าวงายไปถึงเมื่อขวายเป็นวัฏฐาเป็นผ้าเป็นผ่อนไปถึงเมื่อตอนก็ได้เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์และภาษาทิพย์ทิพย์สิบประการให้ได้กินได้บริโภคได้อานุโมทนาทานว่าสุดนั่นแต่ดีหลีบ่เจ้าแต่นั่นกุศลนาบุญที่พระธรรมุลาสัทธาปอทิพย์แม่พรสมฤทธิ์และเรือนญาติพี่น้องครอบครัวป้าขันสร้างกระทำในวันนี้ส่วนหนึ่งก็ขอได้อุทิศผายแผ่ไปหายังเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายซึ่งเทวดาผู้รักษายังตนตัวเทวดาผู้รักษายังเคหสถานบ้านจ่องหอเฮือนที่นี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าแดนเจ้าภูมิเทวดาภูมิเทวดาพระพระเทวดาเทวดาตนจำบุญตนจำบาปตนจำน้ำหยาดไม้ตานตนรักษาวัดวาอารามหลงไหวตลอดจนถึงพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชคุณนางน้ำปลาไม้ไอสวนก็ขอจงได้ปากันมาปัตตาอนุโมทนาทานในการทำบุญครั้งนี้ขอได้มาจดเอาลายและหมายเอาชื่อของพ่อทิพย์และแม่พรสมฤทธิ์พร้อมด้วยลูกเต้าญาติพี่น้องวงศาคณาญาติทั้งหลายไปใส่ไว้ในสุวรรณปัตตาหลับเงินหลับคำสนามจำชื่อไว้ต่อหน้าอันไว้ <coughs> ตกน้ำก็อย่าให้ได้ไหลตกไฟก็อย่าให้ได้ไหมว่าสัตว์นั่นจงจะมีบ่เต้าบุญละวายสีเต้ามนต์ฝูงนี้ก็ขอได้โพธิสัตว์ภายแผ่ไปหายังเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรแต่ชาติปางก่อนก็ดีมาจนถึงชาติบัดเดียวนี้ก็ดีตลอดจนถึงเป็นทรัพย์สัตว์ทั้งหลายเป็นสัตว์สองตีนสัตว์สี่ตีนสัตว์บ่มีตีนก็ดีสัตว์หลายตีนก็ดีที่ได้เคยบุกเคยตีเคยขันเคยฆ่าเคยลาเคยวีเคยกินกินเนื้อกินหนังกันมาก็ดีก็ขอจงได้ปากันมา ปัตตาอนุโมทนาตานหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายเรานี่ให้ได้กินได้บริโภคได้อนุโมทนาตานเมื่อได้กินได้บริโภคแล้วก็ขอได้ลาลดบทเสียยังโทษและโปรดเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรธรรมต่อพระธรรมมูลศรัทธาปอทิศแม่พรสมฤทธิ์ด้วยพร้อมด้วยลูกเต้าและครอบครัววงศาคณาญาติไปในภายภาคหน้าว่าสันนั้นจึงจะมีก็ตั้งแต่โมตุหุกาละวันนี้ยามนี้ไปไปหน้าก็ขออำนวยพรให้ป่อท่านมูลศรัทธาปอทิศแม่พรสมฤทธิ์พร้อมด้วยลูกเต้าครอบครัวญาติพี่น้องแม่อยู่ก็ให้มีแต่ใจไปก็ให้มีแต่โชคลาภพับแพ้ข้าศึกศัตรูทั้งหลายไปก็อัน <coughs> ปันได้เงินสาว นี่ก็ปันมาก้าก็ปันขึ้นอุดมไปด้วยสุขสามประการถึงสุขในเมืองคนสุขในเมืองฟ้าสุขของแห่งลาคือในหลับปานทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมาตรสมปรารถนาได้มี สติปัญญาและกำลังวังชาถือศีลกินทานและภาวนากับสู่หลักพุทธศาสนาต่อไปตั้งหน้าว่าสันนั้นจึงจะมีตามบทบาทคาถาบาลีองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสเทศนาไว้ว่า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิ
ครับก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะครับสืบทอดกันมานานนับร้อยร้อยปีนะฮะเกี่ยวกับไทยลื้อนะครับเกี่ยวกับสืบชะตานี่นะครับเวลาคนในครอบครัวนะครับ มาสบายหายป่วยหายไข้ฟักฟื้นแล้วผ่าตัดแล้วนะครับ ทางพิธีสืบชะตาก็จะมีเป็นพิธีที่จะย่างเฮือ กำลังใจกับคนป่วยที่หายฟักฟื้นนะครับหรือเป็นประเพณีที่ว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่ การ ไปรับเกณฑ์ทหารหลายอย่างนะฮะที่เป็นสิริมงคล โดยเอาวิธีสืบชะตานี่มาเป็นพิธีกรรมที่คนไตลื้อและคนพื้นเมืองล้านนาเหนือของเขานะครับได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันไป อันยาวนานนะครับผมยุทธภูมิสารสนเทศครับรายงานจาก บ้านธาตุตำบลยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับสวัสดีครับ